สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาติวนะคะ จะมาติวก่อนสอบกันนะคะ ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ เราเจอกัน 3 ครั้งนะคะ ก็จะมาติวก่อนสอบปลายภาคให้นักเรียนนะคะ ก่อนอื่นคุณครูทบทวนก่อนที่เราจะต้องสอบมีอะไรบ้าง เรื่องที่ 1 ก็คือของเล่นและของใช้นะคะ เรื่องที่ 2 เสียงและการเคลื่อนที่ ซึ่งคุณครูติวไปแล้วเมื่อวันศุกร์นะคะ เสียงและการเคลื่อนที่ เรื่องที่ 3 จะเป็นเรื่องของดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงดาว ไม่ใช่ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ดาวนะคะ และเรื่องสุดท้ายคือหินในธรรมชาตินะคะ ส่วนวันนี้เราจะไปดูเรื่องของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์แล้วก็ดาวนะคะ วันนี้คุณครูจะมาติวเรื่องนี้ให้นะคะ คุณครูเอามาจากไหนก็คือข้อสอบเก่าที่นักเรียนเคยสอบไปนั่นแหละนะคะ เอามาติวให้นะคะ ไปดูนะคะ เริ่มเลยไปดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนต้องอ่านในกรอบสีเขียวก่อนนะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าวัตถุตามธรรมชาติบนท้องฟ้าที่สังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางวัน เป็นทรงกลมขนาดใหญ่นะคะ มีความร้อนและแสงสว่างในตัวเอง เขาถามว่าที่เขากล่าวมาเนี่ย วัตถุบนท้องฟ้าคือวัตถุบนท้องฟ้าในข้อใด กอไก่โลก ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดวงอาทิตย์ อะไรคะ เราเอาตรงนี้ก่อน ที่มองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางวัน ต้องเป็นอะไร เป็นทรงกลมขนาดใหญ่ด้วยมีความร้อน โลกดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์คะ คำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 โจทย์ถามว่าเรามองไม่เห็นสิ่งใดในเวลากลางคืน มองไม่เห็น นึกไปถึงตอนกลางคืนสินักเรียนมองไม่เห็นสิ่งใดนะคะกอไก่ดวงอาทิตย์ ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดาว เรามองไม่เห็นอะไรคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเรามองไม่เห็นดวงอาทิตย์ในเวลากลางคืนค่ะนะคะ ส่วนดวงจันทร์แล้วก็ดาวเรามองเห็นไหม มองเห็นนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 สิ่งใดทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนที่สุด กอไก่ดวงอาทิตย์ ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดาว สิ่งใดทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน สิ่งใดที่มีแสงสว่างในตัวเองคะ สิ่งใด ดาวมองเห็นไหม เรามองเห็นดาวนะคะ แต่ดาวไม่ได้ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ดวงจันทร์ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นข้อที่3คำตอบที่ถูกต้องเลยคือ ดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์มีความร้อนและมีแสงสว่างมากนะคะ เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นเห็นไหม ทำให้เรา มีแสงสว่าง ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนนะคะ ต่อไปข้อที่4 ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศใด อันนี้คุณครูบอกเสมอเสมอเลย ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศใดคะ กอไก่เหนือ ขอไข่ตะวันออก คอควายตะวันตก คุณครูบอกว่าออกออกตกตก ใช่ไหม ออกออกตกตกคือดวงอาทิตย์ขึ้น ก็ออกไง ดวงอาทิตย์ออกมา ตะวัน ออก ดวงอาทิตย์ตก ตะวันตก ใช่ไหมคะ ออกออกตกตก เพราะฉะนั้นเขาถามว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศใด เหนือตะวันออกตะวันตกต้องตอบ ตะวันออกค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 เรามองเห็นดวงจันทร์ส่งแสงสว่างได้เพราะเหตุใด คิดไปถึงดวงจันทร์สิ ดวงจันทร์มันส่งแสงสว่างได้เพราะเหตุใด นักเรียนที่เห็นดวงจันทร์เป็น ดวงจันทร์เต็มดวงครึ่งดวงเนี่ยเพราะเหตุใด กอไก่รับแสงจากตัวมันเอง ขอไข่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ คอควายได้รับแสงจากดวงดาวต่างๆ คุณครูบอกแล้ว คุณครูบอกแล้วอะไรคะ ดวงจันทร์ส่งแสงสว่างได้เพราะ รับแสงจากตัวมันเองหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองตัดทิ้งไปนะคะ ได้รับแสงจากดวงดาวต่างๆ ทำให้มองเห็นดวงจันทร์ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ กาขอไข่ค่ะ ดวงจันทร์ส่งแสงสว่างได้เพราะมันสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะ ข้อที่6 คืนวันเพ็ญ ดวงจันทร์มีรูปร่างเป็นอย่างไร คืนวันเพ็ญ นักเรียนคิดไปถึงวันเพ็ญเดือน12 คือวันอะไร วันลอยกระทง ใช่ไหมคะ ไหนใครไปลอยกระทงแล้วเห็นดวงจันทร์ บนท้องฟ้าเนี่ย เป็นยังไง กอไก่เป็นเสี้ยวบางๆ ขอไข่เป็นรูปวงกลมเต็มดวงเลยนะคะ คอควายเป็นรูปครึ่งวงกลม เป็นไงคะ คุณครูก็สอนไปแล้วในห้องเรียน คืนวันเพ็ญดวงจันทร์จะมีรูปร่างเป็น วงกลมค่ะ นะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ คืนวันเพ็ญนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 ข้อใด เรียงลำดับจากขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ ได้ถูกต้อง เล็กไปใหญ่นะคะกอไก่ดวงจันทร์โลกดวงอาทิตย์ ขอไข่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลก คอควายโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ อ่ะ เล็กไปใหญ่ เราไปดูก่อน เล็กไปใหญ่ เอาใหญ่ดีกว่า อะไรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่คุณครูบอกเลย คืออะไร ดวงอาทิตย์ เก่งมากนะคะ ดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเราไปดูอะไรที่อยู่สุดท้าย ดวงอาทิตย์ เล็กไปใหญ่ โอเค อันนี้โลกไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นขอไข่ตัดทิ้งจะเหลืออยู่แค่2หัวข้อที่เราจะต้องกา นะคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าเล็กไปใหญ่ เราไปดูเล็กข้างหน้าสุดใช่ไหม เล็กดวงจันทร์กับโลก อะไรเล็กสุดดวงจันทร์กับโลก นักเรียนลองเปรียบเทียบกัน ดาวที่เล็กที่สุดคุณครูบอกว่าคือดวงจันทร์ แล้วก็ไปโลก แล้วก็ไปดวงอาทิตย์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ เรียงลำดับที่ถูกต้องคือดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์ค่ะ โอเค ผ่านนะ ต่อไป นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 ข้อที่ 8 นะคะ ในเวลากลางวัน เรามองไม่เห็นดวงดาวเพราะเหตุใด เนี่ย ออกข้อสอบ นะคะ ออกข้อสอบในเวลากลางวันเรามองไม่เห็นดวงดาวเพราะเหตุใด กอไก่ถูกแสงจันทร์บดบัง คอควายถูกแสงอาทิตย์บดบัง อ่ะ ไม่ใช่ ขอไข่ถูกแสงอาทิตย์บดบัง คอควายไม่มีดวงดาวบนท้องฟ้า เวลาที่คุณครูสอน คุณครูไม่ได้สอนแบบนี้ นักเรียนเจอข้อสอบนักเรียนเลยกาไม่ถูก ใช่ไหมคะ คุณครูสอนว่าในตอนกลางวันที่เรามองไม่เห็นดวงดาว เพราะว่ามีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์มันจ้าเกินไปนะคะ จึงทำให้ไปกลบแสงของดวงดาว คุณครูสอนแบบนี้ ใช่ไหมคะ คุณครูไม่ได้สอนว่าอะไร ถูกแสงอาทิตย์บดบัง นักเรียนก็เลยกาไม่ได้ใช่ไหม ไปดูข้อสอบนะคะ ในเวลากลางวันเรามองไม่เห็นดวงดาวเพราะเหตุใด กอไก่เขาบอกว่าถูกแสงจันทร์บดบัง ขอไข่ถูกแสงอาทิตย์บดบัง คอควายไม่มีดาวบนท้องฟ้า ข้อที่ต้องตัดทิ้งคือ ไม่มีดาวบนท้องฟ้าผิด เหลืออยู่2ข้อที่เราต้องกา ถูกแสงจันทร์บดบังหรือแสงอาทิตย์บดบัง ในตอนกลางวันคือแสงอะไรล่ะคะ แสงอะไร แสงจันทร์หรือแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 8 เราตอบขอไข่ เนี่ยข้อนี้นักเรียนตอบผิดเยอะเลย เพราะว่าอะไร นักเรียนเขาเรียกว่าอะไร วิเคราะห์โจทย์ไม่ได้ คุณครูสอนแบบว่าแสงอาทิตย์จ้าเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาใช้คำว่าอะไร บดบัง ใช่ไหม นะคะ นักเรียนต้องค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิด ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 ข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่ รูปร่างดวงจันทร์จะเปลี่ยนไปทุกคืน ขอไข่ ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันออก ใช่ไหม คอควาย มองเห็นดวงดาวชัดเจนที่สุดในคืนวันเพ็ญ เราไปดูคอควายก่อน มองเห็นดวงดาวได้ชัดเจนที่สุดในคืนวันเพ็ญ คุณครูบอกว่าคืนวันเพ็ญมันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เพราะฉะนั้นพระจันทร์เต็มดวงนักเรียนจะมองเห็นดวงดาวได้ชัดเจนที่สุดไหม เพราะฉะนั้นคอควายผิด คอควายผิดแล้ว เขาถามหาข้อใดที่กล่าวถูกต้อง ข้อคอควายผิดและเขาพูดผิดเราตัดทิ้งไปเลยนะคะ ขอไข่ ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันออก เป็นยังไง ผิดที่คุณครูพูดไหมคะ ตกกับออก หรือออกออกตกตก ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นขอไข่เขาก็กล่าวผิดอีกแล้ว เหลือคำตอบสุดท้ายที่เราจะต้องตอบ รูปร่างของดวงจันทร์จะเปลี่ยนไปทุกคืน ถูกต้องค่ะ เพราะอะไร กาไปเลยกอไก่ เพราะอะไร บางวันก็มาเต็มดวง บางวันก็ครึ่งเสี้ยว ใช่ไหม บางวันก็ไม่เห็นพระจันทร์เลยนะคะ รูปร่างของดวงจันทร์จะเปลี่ยนไปทุกคืนนะคะ ข้อกอไก่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่ 10 นะคะ ข้อที่ 10 อุปสรรคในการดูดวงดาวในเวลากลางคืนคืออะไร อุปสรรคในการดูดาวในเวลากลางคืนคืออะไร กอไก่ แสงจากดวงอาทิตย์ ตอนกลางคืนมีดวงอาทิตย์ไหมคะลูก ไม่มี ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ขอไข่ แสงจากอาคารสูง คอควาย ทุกข้อที่กล่าวมา ทุกข้อที่กล่าวมาก็คือ อุปสรรคในการดูดาวก็คือแสงจากดวงอาทิตย์และแสงจากอาคารสูง ใช่ไหม ก็เราตัดทิ้งไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคในการดูดาวในเวลากลางคืนคือ แสงสว่างจากอาคารสูงนะคะ กาขอไข่นะคะ ข้อนี้เรากาขอไข่นะ ต่อไปข้อที่ 11 ค่ะ ข้อที่ 11 ถ้าในคืนที่ไม่มีดวงจันทร์ ในคืนที่ไม่มีดวงจันทร์ เราสามารถมองเห็นสิ่งใดได้ชัดเจน กอไก่ดวงอาทิตย์ ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดาว มีช้อยหลอกมาอีกแล้ว ถ้าในคืนที่ไม่มีดวงจันทร์ เราจะมองเห็นสิ่งใด ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดาว อ่ะ ในตอนกลางคืนมันมองไม่เห็นดวงอาทิตย์แน่นอน ใช่ไหมคะ ตอนกลางคืนเรามองไม่เห็นดวงอาทิตย์แน่นอน และเหลือแค่ดวงจันทร์กับดาว มีช้อยหลอกค่ะ เขาบอกว่าจะมองเห็นสิ่งใดได้ชัดเจน ใช่ไหม นักเรียนต้องตอบดวงจันทร์หรือดาว ถ้าในคืนที่ไม่มีดวงจันทร์ ก็เขาไม่มีดวงจันทร์ นักเรียนจะไปตอบดวงจันทร์ได้ยังไง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบดาวค่ะ คอควายนะคะ ในคืนที่ไม่มีดวงจันทร์ เราสามารถมองเห็นสิ่งใดได้ชัดเจนก็คือดาวนะคะ หลายคนตอบดวงจันทร์มา ในตอนกลางคืนมองเห็นสิ่งใดชัดเจน ก็คือดวงจันทร์ ผิด เขาบอกว่าไม่มีดวงจันทร์นี่ไงนะคะ ต่อไปข้อที่ 12 นะคะ ข้อที่ 12 ดวงดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เรียกว่าดาวฤกษ์นะคะ เรียกว่าดาวฤกษ์ ต่อไปนะ กิจกรรมใดควรทำในเวลากลางคืน นักเรียนรู้อยู่แล้ว กอไก่เข้าแถวเคารพธงชาติ ขอไข่ออกไปเล่นเกมที่บ้านเพื่อน คอควายนอนหลับพักผ่อน ทำอะไรคะในเวลากลางคืน เราควรนอนหลับพักผ่อนค่ะ นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 14 นะคะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคืนที่ไม่มีแสงสว่าง กอไก่คืนวันเพ็ญ ขอไข่แรม 15 ค่ำ คอควายขึ้น 15 ค่ำ คืนที่ไม่มีแสงสว่างคืนวันเพ็ญเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงตัดทิ้งไปเลยนะคะ ขึ้น 15 ค่ำหรือแรม 15 ค่ำที่นักเรียนดูในหนังสือมีในหนังสือแบบฝึกหัด ถ้านักเรียนได้ติวนะคะ ก็คือคืนที่จันทร์เดือนดับ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> คืนที่พระจันทร์ไม่มีแสงสว่างอะค่ะนะคะ ก็คือแรม 15 ค่ำนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นข้อที่ 15 ข้อสุดท้ายในเรื่องของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวนะคะ ข้อใดคือประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์กอไก่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว ขอไข่ช่วยในการถนอมอาหารโดยทำให้อาหารแห้ง คอควายถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคือ คอควายนะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยประโยชน์ของมันคือทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวใช่นะคะ แล้วยังช่วยถนอมอาหารโดยทำให้อาหารแห้งอีกเวลาที่ เอาอะไรไปตากแดดใช่ไหม เอาอะไรไปตากแสงแดดแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้อาหารแห้ง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือถูกต้องทุกข้อนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรื่องของดวงอาทิตย์และดวงดาวก็ติวไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาดูในเรื่องของหินในธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ให้นักเรียนอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะคะ ในเรื่องของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดาวนะคะ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ